นี่แล้วนะ
โยงใหญ่
มาถึงนี่นิคมอุตสาหกรรมของพี่น้องอยุธยาแล้ว
คือเหมือนเราปล่อยผีจากป่าช้าและตามปราบยากชิบหาย
ครับ
ความจริง
<laughs>
เรากักไว้ที่เขื่อนนะ
ต้องกักผีผูกมัดตาสังหรือว่าเอาไว้ในหม้อไว้ก่อนอย่าให้ออกมา
ใช่ ก็ใช่ก็ ไว้ ย้ายออกมาก็เอาเขื่อนเนี่ยครับ
เอาผีไว้ในหม้อไว้ก่อน
ต้องคิดใหม่อ่ะเข้าใจไหมคิดใหม่ทำใหม่คือต้องคิดใหม่
อืม
แทนที่คุณจะผลิตกระแสไฟฟ้า คุณต้องปล่อยน้ำ
ครับ อืม
ปล่อยทิ้งเลย
อืม
ตอนนี้ไหลเข้า
ครับ
171ปล่อย90ถึง100นะเขื่อนภูมิพล
ฮะ
ไอ้เขื่อนโน้น
ครับ
ไหลเข้า40ล้านลูกบาศก์เมตรนะปล่อย20อันแสดงว่าผลิตกระแสไฟฟ้า
อืม
ขนาดนี้ ปล่อยยังไม่ปล่อยนะครับ
ครับครับ
ยังปล่อยน้อยแล้วเพราะว่าแต่ว่าความจริงไงข้อมูลเราไม่รู้ว่าปล่อยมากหรือปล่อยน้อย
อืม
แต่ฟังคุณวีรกรว่าปล่อยน้อยนะเพราะน้ำทรงแล้ว
ครับ อ่า
เห็นไหมครับ
ครับ
นี่คือปัญหา
ครับ
เรามีเครื่องมือเราไม่ใช้
อืม
เราคิดไม่ถึงเราคิดไม่เป็น เราลืมไปเราผลิตแต่กระแสไฟฟ้าจนลืมคิดไปว่า
อืม
ภารกิจของเขื่อนอีกสองอย่างเราไม่ได้ทำ
ครับ
ป้องกันน้ำท่วมกับช่วยเหลือการเพาะปลูก
ถ้าอย่างนั้นผมมามอง ถ้ามองแบบว่ามองเป็นลบให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตคือเงี้ยท่านผู้ชมอะที่ผมกำลังคุยเนี่ยท่านสุชาจุลเพชรเนี่ยท่านเป็นอดีตประธานสหภาพการไฟฟ้าฝ่ายผลิตด้วยซ้ำไปนะเพราะนั้นข้อมูลของท่านเนี่ยน่าเชื่อถือกำลังมองบอกว่าถ้าคิดถึงผลประโยชน์ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่คิดว่าจะได้เอาเป็นว่าทุกเม็ดฝนที่ตกมาเหนือเขื่อนก็หมายถึงกำไรเงินงอกเงยเพราะใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าตรงนี้ได้กับความเสียหายที่มันเกิดขึ้นซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเป็นแสนแสนล้านแล้วยังไม่ได้คิดถึงว่าหลังน้ำลดไปแล้วโดยภาพรวมเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้หรือความเสียหายเกิดขึ้นเท่าไหร่คุ้มไหมท่านสุชาถ้ามองอย่างนี้ถ้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตคิดอย่างนี้
ไม่ ขาดทุนครับ
เห็นไหม
ประเทศขาดทุน
ครับ
ประเทศแล้วถ้ารัฐบาลยังไม่คิดตามเหมือน พวกเราคิดวันนี้นะ ยิ่งขาดทุนหนัก
ครับ
เพราะรัฐบาลกำลังจะใช้เงินอีกแสนล้านเพื่อป้องกันน้ำท่วม
ครับ
และจะใช้อีกแสนล้านเพื่อฟื้นฟูน้ำท่วม200,000 ล้านแล้วครับ แล้วกกผ.
ครับ
ที่ทำลงไปนั้น ผลิตกระแสไฟฟ้าผมคิดว่าสองเขื่อนนั้น ไม่เกิน 20,000 ล้าน
อืม
ต่อปี
ที่จะได้มา
ที่ได้มา
อืม
แต่ในที่สุดเราเสียเป็นแสนล้านและกำลังอีกเสียตามอีก200,000 ล้าน จากการฟื้นฟูและป้องกันน้ำท่วมอีก
ถ้าอย่างนั้นถ้ามองว่าข้อมูลที่ท่านอาจารย์สุชาได้มาพูด ในรายการวันนี้เนี่ย ถูกต้องและเป็นไปตามนั้นเขาคิดอย่างนั้นใครต้องรับผิดชอบท่านอาจารย์สุชา
ก็ คือความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยผมก็ไม่อยากโทษกฟผ.
ครับ
แล้วก็ไม่อยากโทษกรมชลและไม่อยากโทษกรมอุตุนิยม
ครับ ครับ
แต่ผมถือว่าทุกหน่วยงานพวกนี้น่าจะมีสถิตินะครับ
อืม
น้ำไหลเข้าพายุมาแต่ละลูกนี่นำฝนมาจำนวนกี่ล้านลูกบาศก์เมตรมันรู้หมดเนี่ย และปีหนึ่งกี่ลูก
ครับ
และทำไมปี38 37แรงพอ38กักน้ำได้เยอะนะ
ครับ
ถ้าปี85นั้นยังไม่มีนะครับยังไม่มีเขื่อนภูมิพลเพิ่งสร้างปี 2496 85ยังไม่มีเขื่อน
ครับ
ตั้งแต่มีเขื่อนแล้วนะ ปีนี้ทำไมจึงน้ำมันท่วมเยอะเพราะปีแล้วน้ำเยอะน้ำมันมาก
ครับ
น้ำมากแล้วคุณ
เออ
หกน้ำอ่ะโลภน้ำอ่ะแทนที่ว่า
โลภมากโลภมาก
<laughs> โลภน้ำแทนที่จะปล่อย
กักเก็บน้ำไว้เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าของท่าน
และปีนี้นะถ้าคุณไม่พร่องน้ำนะปีหน้าท่วมหนักกว่านี้
เออ อ่ะท่านสุชาจะมีหนักกว่านี้อีกเหรอ
หนักกว่า
เหรอ
แต่ถ้าปีนี้คุณเก็บไว้แค่40นะเขื่อนภูมิพลเก็บ40เขื่อนสิริกิติ์เก็บ
ท่านผู้ชม อ่า อ่า ปีหน้าฝนมา
3,000 3,000อันนี้
อืม
4,000เขากลัวว่าปีหน้าฝนไม่มาผมไม่ต้องกลัวหรอกครับ
ครับ อืม
ในเนี้ย เลยอีกอย่างผมจะเรียนให้ทราบว่า
ครับ
นอกจากเราทำงานแบบบูรณาการหลายหน่วยร่วมกันนะ
เออ ครับ
ทั้งกรมชลทั้งอุตุทั้งอะไรนะ
ฮะฮะ
อีกอย่างหนึ่งต้องมียุทธศาสตร์น้ำนะครับ
อ่า
ต้องทำงานข้ามปีนะครับ
ครับ
ไม่ใช่คิดปีต่อปี
อืม
ถ้าคิดปีต่อปีปีนี้ เอาน้ำปีไม่คิดถึงน้ำปีที่แล้วด้วยนะคิดแต่น้ำปีนี้ท่วม
ครับ ท่านอาจารย์สุธาจุลเพชรท่านอดีตประธานสหภาพการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนี่ก็เรียกว่าพุ่งเป้าไปยังการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเลยคือ กำลังบอกว่าท่านเอาข้อมูลตรงนี้มาพูดเพื่อให้สังคมก็ต้องได้คิดกันแล้วครับว่าหนึ่งการบริหารการจัดการเรื่องการปล่อยน้ำการพร่องน้ำของทางเขื่อนเนี่ยถ้ามุ่งไปประเด็นเรื่องการค้ามากกว่าที่จะมองถึงผลประโยชน์พี่น้องประชาชนหรืออะไรต่างๆเนี่ยรู้แล้วไม่ทำหรือว่ารู้แก้โง่ที่จะไม่ทำเป็นประเด็นที่สังคมจะต้องคิดกันแล้วในเมื่อท่านอาจารย์สุชามาเปิดตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยครับเพราะว่าดูจากท่านก็อดีตประธานสหภาพการไฟฟ้าฝ่ายผลิตด้วยซ้ำไปท่านก็รักหน่วยงานของท่านถึงจะไปออกมาแล้วเนี่ยเพราะนั้นไม่มีเหตุผลอะไรที่คิดว่าจะไปใส่ร้ายนะสังคมต้องช่วยกันตรวจสอบแล้วนี่ถามท่านวิชิตย้อนกลับไปหนึ่งถ้ามองในภาพรวมรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ก็เพิ่งมาทำงานเดือนหรือเดือนเศษๆเนี่ย มันเกี่ยวโยงทางด้านการเมืองหรือเปล่าท่านหรือว่าไปวาง แผนโยงใยกันไว้ยังไงจะดิสเครดิตกันไงหรือเปล่าท่าน
ก็การเมืองคงต้องวางไว้ก่อนนะครับ <laughs> อย่าไปคิดถึงเรื่องการเมือง
ครับ ครับ
ตอนนี้คิดถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
อ๋อครับครับ
แล้วก็เราจะแก้ไขปัญหาอย่างไร
ฮะ ครับ
ก็ดูเหมือนอาจารย์สุชาจะพูดตรงกับข้อมูลของนักวิชาการหลายฝ่ายนะครับรวมทั้งผู้มีประสบการณ์หลายฝ่าย
ครับ ฮะครับ
เมื่อคืนนี้ถ้าเราจำได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับพระองค์ท่าน
ก็ทรงแนะนำ
ครับ
ท่านนายกยิ่งลักษณ์ว่าการปล่อยน้ำลงทะเลเนี่ยต้องปล่อยให้ได้จังหวะ
ครับ
ทั้งน้ำขึ้นน้ำลงของทะเลนะครับ
ครับครับครับ
เช่นกันครับปัญหาที่อาจารย์สุชาเอามาพูดข้อเท็จจริงที่เราฟังเนี่ย
ครับ
ก็คือปัญหาของการบริหารจัดการ
ครับ
เขื่อนหรือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่มีหน้าที่ดูแลเขื่อน ก็ควรจะต้องดูแลจังหวะให้ดีในการที่จะปล่อยน้ำนะครับ
ครับครับ
ถ้าฟังว่าน้ำที่ปล่อยมวลน้ำทั้งหมดที่เกิดการท่วมมาจนกระทั่งกำลังจะท่วมกรุงเทพอยู่ขณะนี้เนี่ย
ครับ
ได้วันหนึ่งประมาณ 8,000 นะฮะ
ครับ
ลูกบาศก์ล้านลูกบาศก์เมตร เมื่อ 8,000 ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ว่า2เขื่อนเนี่ย ได้ถึง 20,000 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรนะฮะบรรจุได้
ครับ
แสดงว่าความบกพร่องก็คือการปล่อยน้ำหรือการคำนวณน้ำที่ผิดพลาดไม่ถูกต้องนะครับอาจจะกักน้ำมากเกินไปเลยไม่มีปริมาณน้ำ
ผิดพลาดครับครับ ผิดพลาดโดยมีเจตนาหรือเปล่าท่านพิชิต
ก็ผมก็คงจะต้องฟังอาจารย์สุชาพูดนะครับจะเจตนาไม่เจตนาอันนี้ก็
อิงกับท่านอาจารย์สุชาพูดนะครับ ครับ
ต้องดูนะครับ
ฮะฮะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่วิธีการแก้ไขก็มีหลายฝ่ายมีการเสนออีกส่วนหนึ่งครับ
ครับ
เพราะเราต้องมองปีต่อไป
อืมอืมอืมครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้ทุกปีนี่บ้านเมืองย่ำแย่แน่ครับโอ้โหปีนี้ก็เสียหายไปหลายแสน
ครับ ฮะ ฮะครับ
ล้านนะครับ
ฮะ
ก็คิดว่าหลายฝ่ายบางฝ่ายผมก็เห็นด้วยนะครับที่เขาจะคิดว่าจะสร้าง
ครับ
เจ้าพระยาสอง
อ่าครับครับ
เพื่อผลักดันให้น้ำลงทะเลให้เร็ว
อืม
นะฮะ
ครับ
ด้านหนึ่งให้ลงทางด้านจังหวัดสมุทรปราการ
ครับ
นะเพื่อที่จะลงทางด้านสมุทรปราการให้เร็วอีกด้านหนึ่งลงทางด้านสมุทรสาคร
ครับ อ่า
ไปลงทาง ทะเลอ่าวไทย
ครับครับครับ
นะ ตรงนี้เส้นทางนี้เนี่ยผมก็คิดว่าดีแต่ว่ามีแนวคิดหลายเส้นทางบางคนก็บอกว่าทำวงแหวน
ครับ
นะให้น้ำนี่หมุนรอบนอก
เออ
ลงไปนะครับ แต่ว่าที่ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งก็คือว่ามี
ครับ ฮะฮะฮะ
แนวคิดอันหนึ่งเข้าใจว่าจะเป็นกรมน้ำหรือของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาตินะครับเขาคิดดี
ครับครับ ฮะครับ
คือคิดว่าน้ำเนี่ยพอมารวมกันแถวอ่างทอง
ครับ
แถวชัยนาทอ่างทองนะครับตรงนั้นก็ให้แยกสายเลย
อืมครับ
ส่วนหนึ่งก็แยกเป็นสายตรงไม่ผ่านกรุงเทพเลยนะครับออกไปลงที่แถวชลบุรี
ครับ ไม่ต้องเอามาเข้ากรุงเทพอ่ะท่าน
ไม่ต้องทำแค่ว่า
<laughs> ไปเลยอย่ามาเข้ากรุงเทพไปเลยครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ไปลงทางสมุทรสาคร
ฮะ ครับ
นะแล้วก็คนที่คิดว่าคนที่มีความชำนาญในการขุดคลองเจ้าพระยาสองเนี่ย
ฮะ ครับ ฮะ
แล้วทำได้เร็ว
ครับ
แล้วมีผลงานเห็นชัดเจนอยู่แล้วก็คือประเทศจีน
อ๋อประเทศจีน
เห็นไหมครับประเทศจีนเขาส่งเรือมาให้เราเมื่อวานนี้เองเห็นท่านนายกรับหรือว่า
ครับครับ เออ อ๋อครับครับ ฮะ
ท่านเสนาะเทียนทองหรือว่าท่านรัฐมนตรีหลายท่านนะครับไปรับมอบเรือ
ครับครับ ครับ ครับ
นอกจากนั้นแล้วจีนก็ยังให้เงิน เข้าใจว่าจะเป็น1 ล้านเหรียญสหรัฐ
ครับผม
แล้วก็อีกหลายล้านหยวนนะครับอันนี้ก็มาช่วยซับน้ำตามาช่วยสนับสนุนในการที่รัฐบาลจะไปเยียวยา
ครับ ครับ ครับ
ให้กับคนน้ำท่วมมีเรืออีกตั้งหลายสิบลำนะครับ
เออเขาก็ช่วยกันนะครับ
อันนี้ก็ดูเหมือนว่าหลายฝ่ายก็มองว่าจีนจะเป็นประเทศที่มีศักยภาพที่จะทำได้เร็ว
ครับ
เท่าที่ผมดู ทราบว่าทำ3 ปี
ครับ
นะฮะแต่ว่าโครงการของบางท่าน
ครับ
ที่มีความเห็นว่าจะต้องทำ10 ปีต้องใช้งบประมาณเยอะแยะมากมาย
ครับ
แต่ดูเหมือนว่าถ้าหากว่าจีนมาเขาก็จะลงทุนให้ด้วยก็เป็นเรื่องที่ดี
อ่ะก็ดีนะครับช่วยกัน
นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราผมคิดว่าไอ้นี่ก็อีกทางหนึ่งในการปล่อยน้ำจากเขื่อนสิริกิติ์ก็ดีจากเขื่อนภูมิพลก็ดี
เออ ครับ ครับ
จังหวะการปล่อยเป็นยังไงการไฟฟ้าฝ่ายผลิตควรจะเชื่อมสัมพันธ์กับทางกรมอุตุอย่างไรต้องบูรณาการ
เออ ครับ ประสานงานกัน ประสานงานกันครับ
นะฮะอันนั้นก็เป็นเรื่องวิธีการแต่ว่าเพื่อสำรองเพื่ออีกชั้นหนึ่งนะครับอย่าให้น้ำท่วมอีกก็ผมเห็นด้วยครับถ้ามีการขุดเจ้าพระยาสอง
ฮะ ครับ ครับ เออ อ๋องั้นดีครับเดี๋ยว <coughs> ก่อนที่จะปิดรายการนะครับผมก็ประชาสัมพันธ์อีกนิดหนึ่งครับศูนย์ปฏิบัติการการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมสายด่วน 1111 กด 5 นะครับตลอด 24 ชั่วโมงหรือว่าท่านจะ SMS ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมพิมพ์ A ส่งมาที่ 4689132 ช่วยกันฮะหรือว่าร่วมบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมบริจาคเงินเข้าธนาคารกรุงเทพสาขาซอยอารีในชื่อบัญชีของ AC Update เพื่อผู้ประสบภัยเลขที่ 127-4-84076-6 นะครับหรือว่าจะมีข้าวสิ่งของประการใดก็ไปบริจาคที่มูลนิธิตรงนี้นะครับที่ตรงนางเลิ้งอ่ะมูลนิธิบ้านเลขที่111ไทยรักไทยแล้วครับวันนี้เวลาหมดแล้วก็หมดเวลานิดหนึ่งนะครับจากท่าน <laughs> เลขาธิการมูลนิธิท่านวิชิตปังศรีตกุลแล้วก็ท่านอาจารย์สุชาจุลเพชรซึ่งท่านอาจารย์สุชาจุลเพชรนี่ครับข้อฝาก ข้อคิดเกี่ยวเรื่องกฟผ.ไว้ประเด็นหลักที่สำคัญจริงๆเลยฮะเกี่ยวเรื่องการพร่องน้ำต่างๆนี่มานะก็สังคมต้องช่วยกันขบคิดช่วยแก้กันนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่น้องทุกๆคนนะครับที่กำลังประสบอุทกภัยครั้งนี้ช่วยเหลือกันคนไทยเราไม่ทิ้งกันครับวันนี้เวลาหมดแล้วหมดเวลาต้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับกราบลาครับท่าน ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ